อาจารย์อันมีอะไรจะจะแนะนำหรือพูดถึงหลักสูตรอีกไหมคะว่าเออเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง เราเรียนเราเรียนสี่ปีใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์อันบอกเนาะปีหนึ่งสองสามเราต้องเจอกับอะไรบ้าง ปีสี่เราต้องเจอกับอะไรบ้างค่ะ
ก็ ปีหนึ่งนะคะ โดยทั่วๆไปหลักสูตรเราจะเรียนทั้งหมด สี่ ปีนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรียน general medicine นะคะ ก็เป็นเอ่อ เรียนเกี่ยวกับ internal med ทั่วไปนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นช่วงที่เราค้นหาตัวเองก่อนก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยจริงๆเรามุ่งเป้ามาเอ้ยเราอยากจะเรียน internal med แต่ว่า เอ่อ พอเราได้ลองอยู่กับ internal med สักหนึ่งปีเนี่ยเอ้ยเราอยากลงเฉพาะทางเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวเองเนี่ยเรียน internal med หนึ่งปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ รู้แล้วว่าแบบอยากดูแลผู้ป่วยโรคไตนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ายาเยอะมากท้าทายมากนะคะ ก็ ปีสองเนี่ยก็จะเริ่มเข้า specialty นะคะ ปีสองปีสามเนี่ยจะเริ่มเข้า specialty ของ nephro แล้วก็ พอปีสี่เนี่ยจะเป็นปีที่เรียกว่าเป็น fellowship ก็คือจะต้องเตรียมเอ่อเรื่องวิจัย แต่ว่าวิจัยจริงๆเราจะเตรียมมาตั้งแต่ปีปีสองปีสามเราก็ต้องเริ่มคิดแล้วนะคะ แล้วก็ปีสี่เนี่ยเราก็จะได้เน้นทำวิจัยเป็นหลัก แล้วก็ในช่วงของปีสองปีสามที่เราเริ่มเข้า specialty เนี่ยก็จะมี เอ่อ การ rotate นะคะไปมี rotation ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ general เอ่อ โรคไตทั่วๆไปนะคะ หรือว่า ซี เค ดี นะคะ ที่ก็จะมี ซี เค ดี คลินิกต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อ renal replacement therapy ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hemo พี ดี นะคะ หรือว่า transplant นะคะ ที่เราจะได้เวียนกันไป อย่างของที่ขอนแก่นเองเนี่ย อาจจะ ช่วงขึ้นปีสองเนี่ยอาจจะมีให้ rotate ไปหน่วยต่างๆนะคะ เพื่อ เอ่อ เพื่อเราจะได้แบบ ไม่ไม่เชิงมีความรู้เฉพาะสาขาที่ตัวเองต้องการเรียนอย่างเดียว ก็จะได้แบบรู้ในสาขาอื่นๆด้วยเพื่อนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะคะอาจจะมีไป rotate ที่ infect infect infection infectious disease บ้างนะคะ หรือว่าอย่างขอนแก่นก็จะมีอาจารย์ที่ จบเฉพาะทางด้าน onco ก็จะมี oncology ด้วยนะคะที่จะได้วนเวียนที่จะได้เวียนไปค่ะ
ก็เดี๋ยวถามอาจารย์แอมบ้างดีกว่าว่าช่วงที่อาจารย์แอมเรียน Resident เนี่ยอาจารย์แอมเป็นยังไงบ้างประสบการณ์เอ่อเหมือนหรือแตกต่างกับอาจารย์อาจารย์อันอย่างไร ถ้าเกิดพูดพูดถึงพี่เนี้ยพี่อะจบมานานแล้วใช่ไหมคะถ้าพี่เล่าพี่ก็อาจจะแบบว่าเก่าแก่โบราณนานปีเนาะต้องถามน้องๆที่เพิ่งแบบจบมาใหม่ๆค่ะว่าบรรยากาศตอนที่น้องๆเรียนเนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างอาจารย์อันเล่าแล้วเนอะว่าปีหนึ่งก็คือ general medicine ใช่ไหมคะ internal medicine ปีสองก็จะไปเวียนตาม specialty ต่างๆ ก็คือ elective rotation เนอะก็ทำให้เราอะรู้จัก ในแง่มุมของ specialty ต่างๆ เนาะอาจจะแบบ เอ๊ะ เราอยากเรียน specialty อะไร เริ่มต้นอยากเรียน nephro หลังๆ อาจจะไม่ใช่ nephro ก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนไปหาตัวเองระดับหนึ่งใช่ไหมคะแล้วนอกจากนั้นก็คือถ้าเรา landing สมมติว่าเราอยากเรียน specialty ไหนอย่างอย่างชัดเจนเราเนี่ย การ elective rotation ต่างๆ จะทำให้เราสามารถที่จะนำความรู้อะมาประยุกต์ใช้ได้เนาะเพราะจริงๆแล้วถ้าเรียน nephro อย่างเดียวอย่าลืมว่าคนไข้หนึ่งคนเนี่ยไม่ได้เป็นแต่โรคไตใช่ไหมคะก็อาจจะมีโรคอื่นๆร่วมด้วยหลายๆโรคก็จะทำให้เราสามารถที่จะบูรณาการความรู้เนาะมาใช้กับการเรียนในสาขาเน้นของเราได้ได้ดีขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์แอมเล่าบ้างดีกว่าว่าปีหนึ่งสองสามสี่ของอาจารย์แอมเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าเรา take time ค่อนข้างนานเนาะจะเห็นว่าเราเรียนสี่ปีแล้วอาจารย์อัน plus ว่าสี่ปี
อย่างน้อย
อย่างน้อยสี่ปีใช่ไหมคะอาจารย์แอมมีอะไรอยากอยากเล่าไหมคะ
ของตัวเองเนี่ยเรียนที่จุฬานะคะ จุฬาจะเป็นสถาบันที่มีอาจารย์ specialty อยู่แล้ว ก็คืออาจารย์สมฤทัยนะคะ ก็อยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมด สี่ ปีค่ะอาจจะแตกต่างกับที่อื่นนิดนึง เพราะว่าอย่างของอาจารย์อันเนี่ยเขาอาจจะมีให้เลือกมา rotate ข้างนอกก็ได้ อาจจะไปสถาบันอื่น แต่ว่าของที่ตัวเองเรียน nephro ที่จุฬาจะไม่ได้ไป rotate ข้างนอกนะคะ โดยหลักๆก็คือปีที่หนึ่งเพิ่งเข้าไปใหม่ใช่ไหมคะ เราก็จะไปเหมือนแบบว่าเรียน general medicine เหมือนกัน ลักษณะก็คือตั้งแต่ day one เนี่ยเราจะไปอยู่ที่วอร์ดเลย ward medicine แต่ว่าทีนี้อาจารย์ผู้ดูแลเนี่ยเขาก็จะมีการจัดวอร์ดไว้กรุ๊ปหนึ่งเป็น medicine ทั้งหมดแต่มันอาจจะเป็น med หญิง med ชาย ward ไอ ดี วอร์ดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ resident ที่เราเรียนทั้งชั้นปีเนี่ย turn ไปเรื่อยๆในในแต่ละทุกเดือนหรือทุกสองเดือนอันเนี้ยเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแหละ เพราะว่ามันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะมีการฝึกได้เห็นเคสหลากหลาย แต่ว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสแค่เคสไตอย่างเดียว แต่ทีนี้ตัวเองเนี่ยคิดไว้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนสมัครว่าฉันจะเรียนไตแน่นอนอ่าก็เลยมีคำตอบในใจอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับคนอื่นที่เข้าไปเรียนแล้วเขาอาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะเรียนสาขาไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ อาจารย์ที่วิทยาลัยอ่ะเขาจะถามก่อนเบื้องต้นว่าอยากสนใจแนวไหน แต่ว่าถ้าเราไปเรียนแล้วสักพักหนึ่งแล้วเราชอบแนวอื่นขึ้นมาเราก็อาจจะคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเราก็เปลี่ยนได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถไปลองซ้อมๆดูอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือปีหนึ่ง ทีนี้พอใกล้ๆจบปีหนึ่งปุ๊บก็จะมีการสอบใช่ไหมคะ พอสอบเสร็จ ข้ามไปเป็นชั้นปีสองของของแอมเลือกเป็นเรียนไต nephro อ่าของจุฬาเนี่ยเราจะแบ่งหนึ่งปี เราก็ซอยออกเป็นสี่ผลัดผลัดละสามเดือนนะคะสามเดือนเนี่ยก็จะเวียนไปตั้งแต่ hemo hemodialysis peritoneal dialysis อ่าแล้วก็ kidney transplantation แล้วก็ critical care อยู่ที่ละสามเดือนนะคะ โดยที่อยู่ที่ละสามเดือนเนี่ยก็คือในช่วงที่เราอยู่อะเวลาที่เราว่างคือเราอยู่ที่unit นั้นๆ อย่างเช่นอยู่ที่ห้องฟอกเลือดตลอดเวลา หรือว่าอยู่ที่ พี ดี คลินิก แต่ว่าในวันอื่นของสัปดาห์ ถ้ามันมีคลินิกอื่นที่ต้องไปออก อย่างเช่น มี metabolic clinic หรือว่ามี pre kidney transplant clinic เราก็จะต้องไปออกด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นแบบหน้าที่หลักของในช่วงสามเดือนนี้จะเป็นสิ่งนี้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็รุ่นที่เรียนเนี่ยจะมีคนเรียนมีรุ่นพี่ที่เรียน nephro เหมือนกันด้วยเขาก็จะเหมือนเป็นการเรียนต่อๆกันซึ่งเราเพิ่งเข้าไปปีสองเราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่เราก็ไปดูตามที่เขาบ้างหรือว่าบางผลัดเราอาจจะต้องฝึกอยู่คนเดียวบ้างในระหว่างนี้ก็จะมีการร่วม activity กับทีมหมอก็คือเหมือนเราเข้าไปอยู่ในหน่วยวักกะของที่จุฬาเลยอาจารย์แพทย์ที่จุฬาก็น่ารักมากก็ include เราเข้าไปในทุก activity ไม่ว่าจะเป็น academic talk ตอนเที่ยงเราก็ต้องเตรียมไป present ให้อาจารย์ฟังเนี่ยเราก็โดนสอบเคสเหมือนกันเราก็โดนถามเหมือนกันตอบไม่ได้เหมือนหมอ fellow อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็แปลกใหม่ดีก็รู้สึกว่าเราแบบมันทำให้เราเห็นว่าเออบทบาทของเภสัชมันค่อนข้างจะเป็นไปได้เยอะนะแล้วก็เปิดโลกถ้าเกิดว่าตอนแรกที่ทำงานอยู่ที่ศิริราชเนี่ยเป็นเภสัชห้องยาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นไปทำงานที่วอร์ดนิดๆหน่อยๆเราอาจจะไม่ได้รับโอกาสแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้พอขึ้นปีสองเวียนครบทุกโหมดเสร็จปุ๊บขึ้นมาที่ปีสามปีสามเนี่ยอาจารย์เขาก็จะถามเราด้วยว่าเราอยากอยู่โหมดไหน เยอะสุดแล้วก็อาจจะเป็นโหมดที่ต้องการเภสัชอยู่ตลอดด้วยอย่างเช่น เอ่อที่ที่ไปอยู่จะเป็น hemodialysis ที่อาจจะต้องมีการทำกิจกรรมบางอย่างให้คนไข้ในทุกๆเดือนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น service อื่นๆเพิ่มเติมเพื่อให้มันการดูแลคนไข้ complete ขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบพวก list รายการยาดูยาร่วมเรากับแพทย์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ที่ward transplant ที่เขาต้องการให้มีเภสัชไป discharge counseling ตลอดนอกจากนั้นก็คอย monitor ที ดี เอ็ม พวกยากดภูมิแต่ในระหว่างปีสามเนี่ยจริงๆแล้วว่าเหมือนที่อาจารย์อันบอกเลยก็คือปีสองปีสามต้องเริ่มคิดงานวิจัยได้แล้วถ้าใครที่เริ่มคิดได้ตั้งแต่ปีสองเนี่ยจะถือว่าคุณดีมากอ่า <laughs> ว่าถ้าคุณเริ่มเร็วคุณมีสิทธิ์สี่ปีค่ะ <laughs> สี่ปีคุณก็อาจจะจบได้แต่ว่าถ้าคุณเริ่มช้าก็อาจจะเป็นแบบสี่ปี plus อะไรประมาณนี้เป็นต้นเอ่อของของตัวเองนี่ประมาณปีสามก็เพิ่งจะเริ่มต่อแตะคิดมาได้ก็ไปปรึกษาอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะในระหว่างที่อยู่ service นั้นๆทีนี้พอขึ้นปีสี่เนี่ยเราก็จะเท ทุกอย่างไปที่งานวิจัยค่อนข้างจะเยอะแต่ว่ายัง service อยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ on call ตลอดเวลาแต่ไงคือถ้าทีมทีมหมายถึงว่าแพทย์ที่เราเราด้วยหรือว่าพี่พยาบาลหรือว่าใครมีปัญหาเขาก็จะยังตามเราอยู่ดี แต่ว่าส่วนใหญ่จะไป on service ที่ kidney transplant เป็นหลักค่ะแล้วก็ห้อง hemo ด้วยแต่พอดีว่าแบบมีน้องรุ่นน้องที่เรียน nephro ต่อกันเขาก็จะขึ้นมาทดแทนอย่างเช่นห้อง hemo ที่ต้องการเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีน้องไปอยู่แทนอ่ะเราก็ไปอยู่ผลัด kidney transplant แทนแล้วก็เวียนกันเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็อาจจะให้น้อง take action เยอะหน่อยถ้าน้องมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาเรา ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทำงานวิจัย ค่ะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าบทบาทของ Pharmacy Resident ในในสาขาต่างๆเนาะโดยเฉพาะในสาขาโรคไตอ่ะเราจะเห็นได้ว่าเราก็อยู่กับทีมสหสาขาวิชาชีพแหละเนาะนะคะในทีมก็จะมีคุณหมอนะคะก็คือเป็นคุณหมอ Resident หรือคุณหมอ Fellow ที่มาเรียนต่อยอดด้านไตแล้วก็อาจารย์แพทย์นะคะอาจารย์เภสัชของเราเนาะที่เป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไตแล้วก็เราซึ่งเป็น
ค่ะ
Pharmacy Resident สาขาโรคไตนะคะเพราะฉะนั้นบทบาทของเราเวลาอยู่ในทีมเนี่ยเราก็คงจะช่วยดูแลเรื่องของการใช้ยาอย่างเหมาะสมใช่ไหมคะการเลือกใช้ยาการปรับขนาดยาการ monitor medication adherence ของคนไข้หรือว่าเรื่องของ เอ ดี อาร์ ดี อาร์ พี อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนไข้ของเราในกลุ่มคนไข้โรคไตใช่ไหมคะแล้วก็ปีสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการทำ study นะคะในในเชิงลึกแล้วแหละนะคะว่าเราจะเลือกทำ
อืม
study ในคนไข้โรคไตกลุ่มไหนอย่างอาจารย์แอมก็จะเลือกคนไข้ที่ทำการปลูกถ่ายไตเนาะใช่ไหมคะ kidney transplantation ส่วนอาจารย์อันอาจารย์อันทำ
Transplant ค่ะ
study อะไรนะคะตอนตอนปีสี่เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับการใช้ยากันชักค่ะในคนไข้โรคไตค่ะ
อ่าเป็นการใช้ยากันชักแต่ว่ายากันชักอันนี้ใช้ในคนไข้ที่เป็น special population เนาะนะคะก็คือคนไข้โรคไตเราก็รู้กันดีอยู่ว่า เรื่องของ พฤติกรรมของยานะคะ pharmacokinetics pharmacodynamics ของยาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปในในคนไข้กลุ่มพิเศษต่างๆซึ่งในที่นี้อาจารย์อันก็ศึกษาการใช้ยากันชักในคนไข้โรคไตนะคะ